กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะMOG นะฮะสโตร์ไทยล่าสุดมาแล้วนะแต่ว่าเป็นภาษาเวียดนามนะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมถ้าเลือกเติมนะฝากด้วยสำหรับ COA นะดิจิมอนมาแล้วนะ collab ดิจิมอน ก็น่าเล่นมากนะครับก็ไปลองดูได้นะจะเติมแพ็คไหนก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับดากอนราจาตู้ใหม่จะมาแล้วนะใครทำดาวตู้ใหม่ตันก็จัดไปได้เลยนะแพ็คตามนี้เลยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มา ก็ดูก่อนนะครับ อันนี้หลวงจีนะครับผมไม่เอาไม่ชอบ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะ ก็จะเป็น MMORPG กำลังภายในเนาะ ก็ภาพสวยอยู่นะ นี่ หอก ปืนพัด กระบี่ โอ้โหชอบมากเลยกระบี่เท่จัดนะ นี่เทพกระบี่นะ อันนี้น่าจะล็อกเพศนะดูทรง ที่เหลือ ท่านอยากได้ตัวไหนจัดไปได้เลย สโตร์ไทยภาษาเวียดนาม มีโค้ดแจกเยอะมากเลยนะ จะต้องใส่ในลิงก์นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ก็ไปใส่กันดูได้แล้วกันนะ นี่มันจะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะ น่าเล่นอยู่ ต้องคอกำลังภายในหนังจีนนะฮะ ใครดูหนังจีนก็อยากออกอาวุธก็นี่เลยนะฮะ ภาพสวยมากนะฮะ ดูแล้วเพลินตานะฮะ เนี่ยทุ่งหญ้าสีแดงนะผม ใส่ของไป นะ หมุนอุ้ย หมุนได้แต่ซ้ายขวาว่ะ เนี่ยหมุนได้ซ้ายขวานะครับ นิดๆหน่อยๆ เทพกระบี่นะฮะ skill มี2 skill นะฮะ ภาษาไทยไม่น่าจะมีนะแต่ผมดูดิ ตั้งค่า <laughs> ไม่มีอะไรเลย เวียดนามล้วนๆครับ ก็ไม่ยากช่วงนี้เกมนอกเยอะมากเลยอะ เนี่ยโอ้ย ใบไม้แดง คิดถึงเรื่องนั้นเลย <laughs> กระบี่เยอะทุกจะจักรนะฮะ นางเอกชอบสีแดง นี่ครับใส่ไปทุกอย่าง มีอะไรใส่ให้หมดนะฮะอัพให้หมด นี่กวางแจกครับภาพสวย ดีนะดีผมว่าดีดีกว่าเกม VP บางอันด้วย ก็ลองดูนะฮะ ช่วงนี้เกมอะไรมา <laughs> นำเสนอหมดนะฮะ กว่า อะไรนะ Seven Knights จะมากับ Blade and Soul Hero โอ้โหนานจัดเลย หม้อจะปลายปี เกมต้นเดือนเดี๋ยวรอก่อนวินี้อันนี้เท่ดินี่บอสเท่สวยดี เนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เผื่อท่านจะชอบแนวนี้วินี่แปลงร่างได้ครับ นี่แปลงเป็นเทพกระบี่นะ เรียบร้อย ไอเกมแนวเนี้ยมันถ้ามีภาษาไทยมันจะเพลินนะเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> วิ่ง quest จนกว่าจะตันนะ นี่เป็นไง กำลังภายในยอดเยี่ยมนะ พอใจไหมครับอันลุง <laughs> ท่าน uncle นะ นี่โอ้ย อันนี้อะไรวะ อ๋อแจกครับผม ผมแม่ง หลายเกมนะเข้า store ไทยแบบไม่มีภาษาไทยเนี่ยผมว่า ต้องทำเป็นมาตรฐานเนาะ ถ้าจะเข้า store ไทยต้องแปล translate มาอะไรเงี้ย มาทั้งดุนภาษาแบบนี้เลยกับภาษาจีนบางทีก็มีในบางเกม อันนี้ แจกเหรอ อ้าวแจกก็เอานะฮะ <laughs> ไม่แจกไม่เอาอะ นี่จอมยุทธเซียนกระบี่ เฮ้ยได้อะไรมา ไม่ทราบ โอ้วิ่งเพลินๆเลย ฉากเดี๋ยวนี้ทำสวยนะพวกแนวนี้ นี่เจอบอสตัวใหญ่มาก นี่ค่อยถูกจริตหน่อยนะ รับของไปนะ นี่ของฟรีรับไป อุปกรณ์ม่วงแล้ว สักหน่อยไหมล่ะบวกไหมล่ะอยากเจอ เผื่อแป๊บเดียวเวล10เอามาเลยครับ <laughs> อยากเจอพอดี ตัวใหญ่ๆพี่ไม่กลัว อันนี้ชุดฟรีนะ มาอุ้ย ขี่กระบี่ได้เว้ย นี่ยังไง ไม่รู้ตัวอื่นอาชีพอะไรขี่ได้ไหมแต่ผม ใช้อาชีพกระบี่นะ โอ้กระโปรงเปิดเลยลูกเอ้ย เดี๋ยว เกมแนวนี้แดงๆต้องหารับให้หมดนะ ฟรีนี่ฟรี อันนี้ก็ ฟรีหรือเสียตังค์เนี่ย <laughs> เอ้ย น่าจะเสียตังค์แล้วอันนี้ รับไม่ได้ หรือว่ารับอันแรกก็ไม่ได้วะ เอาแล้วเจอบอสผีแมวเหมียวเนี่ย ยมบาลขาวดำ นี่รับของไปก่อน ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหนเราแปลงร่างได้นะแต่ว่ายัง cooldown อยู่ นี่ครับ skill ผมเต็มสูบแล้วนะ มีปีกแล้วด้วย นี่มีปีกแล้วเป็นไง ใส่โมเดลอุ้ยฮะอาวุธทอง บอสตัวนี้แจกอาวุธทองเว้ย ไม่เท่าไหร่ไปเรื่อยๆ แดงๆนี่ กดให้หมดเลยท่าน โอ้โหเผลอแป๊บเดียวเป็นเวล61นะ ดูกระบี่นะอาวุธกระบี่ไม่ใช่ย่อยนะครับสวิงวงกว้างอยู่นะเนี่ย ดูดิ ต่อไปเวล62ตันแล้วเหรอยังไม่น่าจะตันนะผมว่า วิ่ง quest รองก็ได้ครับแต่ quest หลักไปก่อนนะ เนี่ยไอ้ทวนนี่ก็น่าเล่นนะ กับมีเหมือนธนูอ่ะอันนี้ก็น่าเล่น โอ้ยมีภาษาไทยเนี่ย มีงั้นมันเลย ภาษาไหนเล่นได้หมดครับพยายามหัดเล่นหลายๆภาษา <laughs> ได้ชินเลยผม quest เพลินดีเผลอแป๊บเดียวเอง โอเคนะ เจออีกไหมบอส ไปเก็บอีก20นะ อันนี้ของฟรีเรา ตามเวลนะอันนี้ โอ้มีแต่ของทั้งนั้น <laughs> แจกสนั่นเลยนะผม โค้ดใส่ในลิงก์ที่เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะใครจะเอา ต้องเข้าลิงก์แล้วก็ไปใส่โค้ดเอาเนี่ย จำด้วยนะว่าเราชื่ออะไรใส่อยู่เซิร์ฟไหน โอ้โหแม่งมั่วสาเซเลย25ตัวนะ ก็ประมาณนี้ครับ store ไทยนะแต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยไม่เป็นภาษาเวียดนาม ก็ใครชอบแนวนี้ก็ลองดูนะ แนวจอมยุทธนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม